มา เอาเลยฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft แล้วนะครับอยู่ Minecraft เปิดชีวิตรอดนั่นเองนะครับซึ่ง part นี้เราก็จะมาทำที่ฟาร์มเราต่อนะฮะจาก part ที่แล้วนะครับก็ เดี๋ยวต่อก่อนอื่นในตรงมันนี่มันมันโตหมดแล้วป่ะอืมแต่อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันมันเลยเออเรามาทำไอ้นี่ของเราให้เสร็จก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มันถึงตรงนี้เหรอวะ แป๊บนึงนะผมขอทดสอบก่อนนะ ป๊าบ อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 มันต้องปิดด้านข้างก่อนจื้อปิดด้านข้างก่อนแป๊บนึงเออมันต้องปิดด้านข้างก่อนถึงจะไม่ไหลลงข้างเพราะว่าน้ำมันจะไปหาที่ต่ำครับผม ปึ๊บอื้อหือแจ่มแมว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเครื่องมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยตรงที่ผมวิ่งอยู่เนี่ย เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำไปใส่ไว้ตรงนี้นะครับมันจะได้แบบ เออ smooth smooth หน่อย โอเคอันนี้ก็ทุบออกเลย ป๊าบป๊าบป๊าบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมน้ำมึงไม่ออกเฮ้ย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  เอาเอาน้ำบัก <laughs> น้ำบัก คลิกออกแล้วมึงไม่ออกโอเคเรียบร้อย แล้วก็ต้องการตรงนี้สินะ โอเคตรงนี้จะเป็นที่เดี๋ยวมันต้องปิดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เออนี่ปิดไว้มันจะได้ไม่ต้องโดดขึ้นรำคาญ เออประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ทุบตรงนี้ออกมา เดี๋ยวเอา pickaxe มาดิ pickaxe โอ้โหเราไม่ใช้หรอกโอ้ยลุงลุงเหล็กๆนี่เราใช้เพชร โอ้เรามีรสนิยมพอ โอเคอันนี้ก็วางไปครับ ปึ๊บ ก็วางตรงนี้ป๊าบเดี๋ยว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 มันต้องปิดตรงนี้สิ เออมันต้องวางปั๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บนั่นเอง นะครับเนาะโอเคเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นที่ฟาร์มอันแรกเดี๋ยวเรามาทำด้านข้างอีกอันนึงแล้วกัน เออให้มันเป็นสองฟาร์มนะครับระหว่างมันฝรั่งกับข้าว เออมันจะได้มีสองฟาร์มหรือว่าเราจะทำเป็นฟาร์มเดียวเลยวะ เป็นข้าว ข้าวสองมันฝรั่งสองดีไหม เออน่าน่าสนนะครับข้าวสองมันฝรั่งสอง เออน่าสนว่ะ ต่อไปตรงโน้นอะไปจนสุดนู่นน่ะ โอ้โหดินจะพอไหมเนี่ย โอเคพอไม่พอก็ต้องลองดูแหละ เออพอไม่พอก็ต้องลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวขอนับตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองอันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ถูกปะวะ ถูกปะวะ เฮ้ยถูกถูกดีต้องถูกดีหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวอีกคิดเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองเดี๋ยวมันถูกปะวะ เฮ้ยถูกดิมันต้องถูกดิใช่ไหมมันถูกใช่ไหม เฮ้ยถูกนะไอ้สอง มันก็ต้องวางถูกกันเป็นธรรมดานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเชี่ยมึงยิงกูไม่ยั้งเลยนะ อย่าเพิ่งยิงมาดิเฮ้ย เฮ้ย หลบเว้ยหลบเว้ยอะไร skeleton อะไร skeleton แอบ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  อะไรแล้วโอ้ยชิบหาย อันนี้ลืมไปว่าเวอร์ชันนี้มันต้องชาร์จชาร์จฟันนี่มา ลืมลืมลืม <laughs> ลืมไปเลยว่ามันต้องชาร์จฟันเออลืมไปเลย ตรงนี้เรียบร้อยครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาขุดดินลงไปก่อน หนึ่งบล็อกนะครับผมแล้วก็ เราจะจะขุดด้านข้างไปอีกหนึ่งบล็อกนั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมึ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 งอ่ะโอเคสักสี่สิบห้าแล้วกัน เออหูผมจะแตกกันเดประเด็น โอเคครับเราต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนเป็นวงกว้าง ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวแล้วกันเนาะแล้วก็ฝั่งโน้นนี่น่าจะฝั่งนี้ต่อไปแหละ ถ้าเราต่อไปฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นอ่ามันฝรั่งนะครับสองฟาร์ม เออมันจะได้ดูแบบ เก๋กูดเก๋กูดเออเก๋กูด โอเคอ่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เออ พังเลยแหละ แม่ของเพชรพังอันแรกใช่ไหมเนี่ย เหลืออันที่เท่าไหร่เพราะเราใช้เปลือกชีพหายเลยโอเคครับขุดตรงนี้ไป ปึ๊บอ่าแล้วตรงนี้ก็วางไปปั๊บ เรียบร้อย ก็จะเป็นเอ่อเอ่อเอ่อเป็นฟาร์มครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขุดด้านข้างเป็น เอ่อน้ำนะครับผมแล้วก็ขุดมาแค่นี้พอเพราะว่ามันต้องหืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเชี่ยแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอสองอย่าเพิ่งมาอะไรแล้ว skeleton โอ้ยชิบหายแล้ว ไม่อยู่แล้วไปก่อนนะแจ๊ไปนอนก่อนแหละโอ้ยดูไอ้ตัวเล็กนั่นดิ แม่มึงวิ่งมาสี่คูณ โอ้โหสี่คูณร้อยสี่คูณร้อยอะไรอะไรตัวเล็กๆตัวเล็กๆทำเก่งโอ้โหตัวเล็กๆทำเก่งเหลือเกิน โอ้ยขอขอขอนอนก่อนขอนอนก่อนโอ้ยอันตรายอันตรายไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหเกือบตาย โอ้โหทั้งตัวเล็กทั้งตัวยิงเด้อ ความจริงก็ไม่กล้ามาหนึ่งหนึ่งแล้วว่าก็แค่ skeleton ใช่ไหม เออโชว์โชว์วัววัวออกมาทำไม ออกมาทำไมออกมาก็โดนฆ่าสิครับ อ่าแล้วทีนี้เรามาขุดด้านข้างเลยเนี่ย ป๊าบเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นที่ใส่น้ำ นั่นเอง เออที่ใส่น้ำก็ทำไปดีๆที่ไปดีๆอืม ว้าโคตรเฟี้ยวฟ้าว <laughs> โคตรเฟี้ยวฟ้าวเลยเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาไอ้นี่มาเทตรงนี้โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่ออะไรนะเป็นน้ำอีกรอบนึง ไม่รู้ว่ามันจะลงไปพอหรือเปล่านะ ว่ามันต้องทำหลายๆชั้นนะเนี่ยแป๊บนึงขอตักน้ำก่อน น้ำจ๋าโอเคมานี่ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้มันต้องลงไปอีกนี่มันไปต้องไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยมันต้องไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกป่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะขุดไปครับ เดี๋ยวจะขุดไปปึ๊บปึ๊บจนกว่ามันจะมาถึงตรงจุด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 หนึ่งอ่ะเออจนกว่ามันจะมาถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันทีหลัง ขอเอาน้ำมาใส่ก่อนให้มันยาวๆสักนิดนึง เออให้มันจะ อะไรแล้วโอ้โหไอ้นี่ตัวทำไมมันเข้ากับสีพื้นจังวะ <laughs> ตรงหูเมื่อกี้ถ้าผมไม่ดูนี่ชิบหายเลยนะเนี่ยอู้ชิบหายมาเยือนเลยนะเนี่ย โชคดีที่หันไปมองโถูอ่าด้านข้างก็ขุดไปครับทีนี้ อ่า เท ถึงไหมไม่ถึงใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้อ่ะลงไปเรื่อยๆสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดถูกป่าวะ <laughs> ถูกป่าวะนับไปมั่วนั่นน่ะ อ่าโอเคแล้วเราก็ ทำขึ้นบนนะผม นี่ทำขึ้นบนทำขึ้นบน เออต้องทำอย่างนี้ดิ เออต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิของดีมันต้องอย่างนี้ดิ ขึ้นยากเหลือเกิน ตรงนี้ก็วางไป เรียบร้อยครับอันนี้ก็เวลาข้าวมันมามันก็จะลงไปตรงนี้แล้วก็มันฝรั่งอันนี้ก็น่าจะทำต่อไปตรงนี้เลย นะครับมันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ เออน่าจะดีอยู่นะความคิดเรา หรือเปล่า เออมันขึ้นอยู่หรือเปล่านี่แหละ โอเคขุดขึ้นตรงนี้ป๊าบ เออตรงนี้ต้องขุดไปสักประมาณแปดบล็อกนะครับเก้าบล็อกเลยดีกว่าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค แล้วก็เก้าบล็อกนี้โอเคเรียบร้อยครับ อันนี้เราก็ขุดขึ้นข้างบนเลยทีนี้ อ่าชิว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  ชิวชิวเว้ยเฮ้ยชิวชิวเนี่ยเห็นไหมเราก็จะมีเอ่อแปลงอะไรนะ ฟาร์มฟาร์มไว้ฟาร์มไว้ทำอะไรวะฟาร์มไว้ปั๊มอัตโนมัตินะครับก็มันก็จะเข้ามาอยู่ในกล่องเดียวกัน เออทั้งข้าวทั้งมันเลยเนี่ยขี้เกียจแยก เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปแบบไปแยกกันทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับมันจะได้แบบ เกลียดเสียงมันอะหนีเกลียดเสียงมึงจังเลยมาร้องเงียบเงียบเงียบอะไรอยู่แถวนี้ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็จะเป็นทางเชื่อมปั๊บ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 เดี๋ยวเราค่อยไปทำเครื่องแยก เออแยกของทีหลังเนาะอืมเดี๋ยวค่อยไปทำเครื่องแยกของทีหลัง หลังจากนั้นก็ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่ต้อง ยังไง <laughs> เสร็จแล้วเลยต้องยังไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องวางไอ้นี่ไปอีกดิไอ้เนี่ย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 ดิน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 อยู่ไหนโอเคก็งงอยู่เสร็จแล้วต้องทำไงต่อเอ่อกี่บล็อกวะหนึ่งสองสามเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดบล็อกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ตรงนี้เนาะ ใช่หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าทำมั่วปะเนี่ยอย่ามั่วนะเฮ้ยอย่ามั่วนะเฮ้ยต้องวางดีๆนะเฮ้ยเนี่ย อ่ะวางไปอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยววางผิดวางผิด ทุบออกไปเด อ่าโอเค ปั๊บ โอเคป่ะวะ ก็น่าจะได้อยู่นะ โอเคตรงนี้ก็ทุบไปเลยครับทีนี้ ปั๊บค่อยๆแกะๆไปไอ้ตรงเนี้ยค่อยๆแกะๆไป อ่า แกะๆรอบๆข้างๆหน่อย โอเค ปั๊บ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  แม่ดินนี่มันช่างสวยงามผมชอบ texture pack นี้ที่สุดแล้วอ่ะมีคนขอ texture pack นี้เยอะมากนะครับก็เดี๋ยวให้ลิงก์ texture pack texture pack ไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะมีขอมาเยอะชิบหายอ่ะ เออขอมาเยอะมาก นะครับเดี๋ยวให้ลิงก์ texture pack นี้ไว้ด้านอ้าวชิบหายแล้วผมว่าผมทำแคบไปหนึ่งบล็อกนะ เออมันแคบไปหนึ่งบล็อกอ่ะ เอ้ยต้องมานั่งแก้อีกแล้ว มันนี่ยุ่งยากจริงๆเลย มันมาเฮ็ดหยังกันยากกระดอกกระเดียแท้ภาษาเล่นเกมไม่ครับหนึ่ง จังใดล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราขุดด้านข้างออกให้หมดก่อน โอเคมันต้องมาตรงนี้ดิ ก็ว่าอยู่มันทำไมดูเล็กๆจังเลย เออก็ว่าอยู่มันดูเล็กจังเลย อ่ะโอเคเรียบร้อยครับ นี่ก็ทุบออกเลยแล้วก็ตามด้วยเอ่อไม้ วางประดับเพื่อความสวยงามนะฮะแล้วก็จะได้มาประมาณกี่ล็อกวะ สามล็อกแล้วนะครับตอนนี้สามล็อกเรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะได้มาเป็นสามล็อกหรือว่าล็อกนี้เราจะเป็นข้าวหมดเลยวะ แล้วเราค่อยมาทำอีกฝั่งหนึ่งเป็นมันฝรั่งเลยอย่างเงี้ยมันจะได้แบบผลิตเยอะๆ เฮ้ยน่าสนนะเว้ย เฮ้ยสนใจอ่ะสนใจวะ สนใจวะล่ะ เออสนใจวะล่ะ ก็น่าจะได้อยู่นะเฮ้ยน่าจะได้นะน่าจะได้นะดูถูกไปนะ โอเคน่าจะได้งั้นเราก็เอาเลยครับผม ปั๊บตรงนี้แล้วต้องลงไปอีกช่องหนึ่งไหม อีกช่องดิ โอเค อีกช่องหนึ่งปั๊บตรงนี้ก็ต้องเป็นสี่บล็อกใช่ไหม สี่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  หนึ่งสองสามสี่โอเคตรงนี้ครับคือที่สิ้นสุดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดผิดขุดผิด อ่าตรงนี้ ก็จะได้เป็นสี่สี่ใช่ไหม ความยาวเป็นสี่กับสี่ใช่ไหมวะเนี่ย เออใช่แล้วครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เออโอ้โหเราไม่ต้องไปนั่งนับก็ได้ มานั่งทุบเลยก็ได้โอ้โหไม่เสียเวลานุงเวลานับ ตั้งนงตั้งนานเออมานั่งขุดเลยก็จบแล้วไอ้บ้าเอ้ย เออขุดไปด้านข้างหน่อย ป๊าบป๊าบตอนนี้เลเวลเราสามสิบตอนนี้ผมรอให้เลเวลเราสามสิบสามนะครับมันก็จะได้แบบ อะไรนะจะได้แบบเลเวลเยอะๆอ่ะมันจะได้อัพของเยอะๆประมาณสักสามสิบ สาม สามหกอะไรอย่างนี้ เออเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเลเวลทีหลังนะครับเดี๋ยวผมจะทำที่เก็บเลเวลแน่นอน เออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องเก็บเลเวล ไม่ต้องห่วงกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเดี๋ยวเราทำเอง ป๊าบเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้วางตกใจนึกว่าวางผิดเออมันก็วางถูกแล้วนี่หว่า โอเคครับอันนี้ก็ใส่มาตรงนี้ อ่ะเรียบร้อย ถูกป่าวะ เออถูกดิ เอ้ยไม่ถูกได้ไงล่ะ เออแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้อีกที่หนึ่งป๊าบ ปึ๊บปึ๊บอ้าวชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นขวานก่อน ปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วงออย่างเฟี้ยว ฮันนะฮันนะโอเค เดี๋ยวเราไปเอาไอ้นี่ดีกว่า ตอนนี้เราต้องการเครื่องยิงครับผมประมาณสักทั้งหมด กี่เครื่องวะเนี่ย เหี้ยต้องใช้เยอะไหมเนี่ย ต้องใช้เยอะปะเนี่ย เครื่องยิงเหรอเอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราใช้เป็นเครื่องสูบแทนดีกว่า เราจะคราฟมาสัก กี่เครื่องดี สามสิบเครื่อง เออสามสิบเครื่องอะ ลองดูที่ redstone ที่บ้านเรามีไหม redstone มี เอ่อเหล็กมี แล้วก็ไอ ไอนี่มีครับไม้ หิน หินที่บ้านมีไหม หินกับ redstone ครับ ตอนนี้ขาด redstone มี โอเค redstone มีเนาะ เดี๋ยวเอา redstone มาย่อยก่อน redstone หิน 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 เฮ้ย หิน โอเค หินเจอแล้ว แล้วก็มา craft ครับผม สามสิบเครื่อง สามสิบสองเครื่อง เดี๋ยวเราลอง craft ไปก่อนเนาะ สามสิบสองเครื่องเหรอ โอ้โห เยอะนะ <laughs> โอ้โห เยอะนะ เออ ไม่ใช่น้อยๆนั่นนะ ไม่พอครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ยี่สิบหกเครื่องเหรอไปเดี๋ยว craft ไปยี่สิบหกยี่ยี่สิบหกเครื่องก่อนก็ได้ มา craft ไปยี่สิบหกเครื่องก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ยี่สิบหกเครื่องเหรอ ตรงนี้ป่าวะ ต่อมาจนถึงตรงนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ มันจะถึงปะเนี่ย เฮ้ย ถึงเด้ เออ ถึงเด้ มันต้องถึงเด้ เออ อย่างงี้ แล้วไม่ผมที่ผมกังวลผมกลัว redstone ไม่ถึงเว้ย เออ ไม่ใช่อะไรหรอก กังวลที่ redstone จะไม่ถึง เออ เออ ตรงนี้ก็ต่อไปเลยครับ ป๊าบ อืม เจียวจ้าวเหลือเกิน ป๊าบ ขาดอีกเกียน หก สี่ สาม ห้า ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อัน สิบสี่ อันนะครับ ขาดอีก สิบสี่ อันนะแป๊บนึง ขอไปเอามาเพิ่มกัน สิบสี่ อันเหรอ มันขาดไม้อ่ะ สิบสี่ อัน ไม้ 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 ไม้จ๋า โอเค ไม้เรียบร้อย มีไม้อีกไหม โอเค ให้มันคราฟแบบจบจบเสร็จๆไปเลยอ่ะ ไม้เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยการคราฟครับผม สิบสี่ อันนะ เออ สิบสี่ อันก็ไม่เยอะนะ โอ้ เหล็กไม่พออีก โอ้โห จะกำลังจะคราฟได้เลย มึงก็จะพูดมันเหล็กไม่พออีก โอ้เจริญ อ๋อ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 โอเค วางยังไงก็วางไปก่อนเลยตอนเนี้ย เออ นาทีนี้ นาทีทอง วางไปก่อนเลย ป๊าบ สิบสี่ อันนะครับผม คลิกออกมาเลย โอเค สิบสี่ อันเรียบร้อย ป๊าบ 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 ตามด้วยดินเผานะครับ เอาหินเผาดิ เออ ครับ หินเผาไว้รอ ปิด เออ แล้วคราฟหินเผาแล้วก็ก็นั่งรอทีนี้ อ่ะ เรากลับมาตรงนี้ต่อครับผม ตรงเครื่องยนต์ โอเค เครื่องยนต์ แล้วก็ตามด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมเอานี่ไปวางก่อนดีกว่า ตอนแรกว่าจะวิ่งมาวาง redstone เออ เอานี่มาวางก่อน ป๊าบ สามสิบสี่สิบสอง โอเคครับ เต็มที่ทุกสัมผัสแป๊บนึง ตามด้วยวางไม้กั้น ไม้กั้น ไม้กั้น เรียบร้อย ตรงนี้ด้วย อ่ะ เพื่อความสวยงาม ตามด้วย เอ่อ อะไรวะ แท่งไม้ป่ะ เออ แท่งไม้ แท่งไม้ โอเคครับ วาง แล้วก็ไอ้ตรงนี้นี่วางไม่ได้ด้วย มันวางด้านหลังนี้ไม่ได้แหละ <laughs> เดี๋ยวมันวางข้างบนได้แหละ แต่วางตรงนั้นไม่ได้แหละ โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ redstone วางข้างบนได้ใช่ไหม โอเค แล้ว redstone ตรงนี้มันจะถึงปะวะ โอ้โห เชี่ย redstone แตกหมดเลย เดี๋ยว เฮ้ย redstone ทำไมพังอ่ะ หรือว่าเราต้อง หรือว่าเราต้องใช้หินขึ้นมาข้างบนเพื่อลำเลียงไฟวะแป๊บนึงนะเฮ้ยทำไม redstone มันพังวะ ทุกทีมันไม่พังไม่ใช่หรอ ฮะ ทุกทีมันไม่พังไม่ใช่หรอ ถ้าเราต่อเป็น redstone ไปตรงนี้ อ่า โอเคได้ครับ หินก็ยังนำไฟฟ้าได้เหมือนเดิม โอโจด้วย เรียบร้อย ตามด้วยไม้มากั้นตรงนี้เนาะ ไม้กั้นไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็กั้นไว้ด้วย เออ ตรงนี้ละจึ๊บ แล้วก็กั้นตรงนี้ด้วย สวยงามเก๋ไก๋ แล้วก็ตามด้วยหินเลยครับ หินให้หมด ป๊าบ โอเค มันเราเอาหินพวกนี้เป็นที่กั้นน้ำพอดีแหละ เออ ยังไงมันก็ต้องต่อขึ้นมาสูงขนาดนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเอาไอ้ ไอ้ ไอ้อะไรนะ ไอ้ที่เราเผาไว้อะ ไอ้หิน หินเรียบ หินเรียบ เดี๋ยวไปเอาหินเรียบก่อน มาคราฟเป็นไอ้นี่ครับ ประมาณกี่อันวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามอัน เอาคราฟไปสี่ก็ได้ ไม่เป็นไร สี่อันจะพอไหมเนี่ย มาหนึ่ง เออ ไม้ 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 ปึ๊บ อ่ะ แปดอัน แปดปั๊บ เดี๋ยวเอา redstone เพิ่มก่อน redstone หมด redstone จ๋า วันนี้หน่อยไหม redstone โอเค มี โอ้โห redstone บ้านเราก็น้อยเหลือเกิน เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไร โอ้โห ตกใจหมดเลย โอ้โห แป๊บนึง ขอ craft ก่อน สอง สาม สี่ โอเค สี่อันพอครับผม อ่า สี่อันพอเนาะ ปั๊บ โอ้โห ชิบหาย กู craft ไปเยอะแล้วนี่หว่า ลืม ลืมดูเลย โอเค แล้วก็ตามด้วย redstone ได้มาสี่เครื่องครับผม ไป ลองทำดูทีนี้ เสียงอะไรเนี่ยฮะ ฮะ มันมีพ่อมดอยู่แถวนี้แหละ มันมีแม่มดอยู่แถวนี้ใช่ไหม มันเสียงแอ๊กแอ๊กอยู่เลย <laughs> เสียงแอ๊กแอ๊กแอ๊กนานแล้วเนี่ยโอ้ฟังตั้งนานแล้ว อันนี้ก็แอ๊กจังเลย ไป ขึ้นมาข้างบนครับผม วางนี่ไปเลย แล้วก็ตามด้วย redstone วางไปเลย แล้วก็ตามด้วย redstone อีกรอบหนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับผมนี่ก็เป็นเครื่องเอ่อ ของเราก็จะน่าจะประมาณนี้แหละเนาะ เออประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราขอไป เฟิบ แหม เรียงดีเหลือเกินนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว skeleton อยู่ตรงหน้า ไม่อยากจะไปมีเรื่อง อ่าโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมไปแล้วฮะเดี๋ยวขอตบไปตัวนี้ก่อนเดินมาทำไมเฮ้ยหาเรื่องชาวบ้านกันเหรอฮะอยู่นิ่งๆไม่เป็นหนึ่งฟันยันศพอีบ้าเอ้ย